สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเช็คแรงดันลมยางนะครับผมหลายๆคนกำลังหาอยู่นะครับว่าอยู่ตรงไหนกันนะครับผม อ่ะโดยปกติแล้วหน้าจอของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็วิธีไปตรวจเช็คแรงดันลมยางนะครับ ให้กดที่พวงมาลัยเนาะเป็นปุ่มปุ่มย้อนกลับตรงนี้นะครับผม ก็กดลงไป กดลงไปจะกลับมาหน้าเมนูเติมน้ำมันเดินทางให้เรากดอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะกลับเป็นหน้าเมนูหลักของเรา แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับผม มาที่ตัวซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันจะมีขึ้นให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะดูอันไหนนะครับผม ก็จะมีแรงดันลมยางนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากดูตรงนี้เนาะ ก็กดเข้าไป กดโอเคเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวบอกเป็นหน่วยบาร์นะครับผมว่า ล้อไหนมีแรงดันเท่าไหร่นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันที่สองจะเป็นระบบตรวจจับลมยางนะครับ เลื่อนลงมาก็กดโอเค กดโอเคค้างไว้เพื่อจัดเก็บ